สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 28 สิงหาคม ปี 68 นะครับ วันนี้ก็เช้าวันพฤหัสนะครับเนาะ คลิปนี้จะวางแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับ วันนี้เป็นของเซียนทวีนะครับ เซียนทวี เป็นเลขชุดเดียวเนาะ ชุดเดียววัดใจ ลุ้นแสนแตกเหมือนงวดที่แล้วครับเนาะ งวดที่แล้วก็แสนแตกไปแล้วครับเนาะ เซียนทวีให้มาชุดเดียว ชุดเดียวเนาะ แม่นมากครับเนาะ เข้าชุดเน้นเลย เต็มๆ ครับเนาะ เต็มๆ วันนี้ก็ <coughs> ให้มาแล้วเนาะ เซียนทวีจะให้ช่วงใกล้ๆ หวยออกครับเนาะ หมายถึงชุดเดียวครับเนาะ ชุดเดียววัดใจ แต่ชุดเต็มให้มาต้นงวดเห็นไหม ชุดเต็ม แต่ชุดวัดใจเซียนทวีจะให้ช่วงก่อนหวยออก 3 วัน 4 วันประมาณนี้ครับเนาะ งวดที่แล้วก็ให้มาคล้ายๆ กัน เต็มๆ นะครับเนาะ งวดที่แล้วเต็มๆ เลย งวดนี้ก็ขอให้เข้าอีกเหมือนเดิมนะครับเนาะ งวดนี้ใครเป็น FC เซียนทวี ดีใจด้วยครับเนาะ ใครที่ยังไม่เคยถูกหวยนะครับเนาะ รัฐบาลไทยนะครับ ให้ตามเซียนทวีเลยนะครับเนาะ <coughs> คนบอกไม่เคยถูกหวยเลยแอดเอ้ย แต่ก็ปี 67 ทั้งปี ปีนี้ 68 จะสิ้นปีไม่เคยถูกหวยเลย แนะนำให้ตามเซียนทวีนะครับเนาะ ผิดก็ปล่อยไปครับเนาะ ผิดก็ตามต่อ ผิดไม่เกิน 3 งวดครับเซียนทวี 2 งวด 3 งวด บางทีก็เข้าต่อเนื่อง 3 งวดติดก็มีครับเนาะ เข้า 3 งวดติด หลุดงวดหนึ่ง หลุด 2 งวด ให้ตามเซียนทวีเลยครับเนาะ ถ้าใครยังไม่เคยถูกหวยครับเนาะ ถูกแน่นอนครับเนาะ ปลดล็อกแน่นอน แต่ให้ซื้อทุกตัวครับเนาะ แนะนำให้ซื้อทุกตัว แล้วก็ให้กลับด้วยนะครับเนาะ เดี๋ยวเข้าตำราซื้อไม่กลับตับแตกนะครับเนาะ ซื้อไม่กลับตับแตก ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับเนาะ มาอัดคลิปสดเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคย ก็เอาคลิปพาน้องนนท์กับพี่สาวมาให้อาหารปลานะครับเนาะ ที่สวนบางกระเจ้านะครับเนาะ สวนบางกระเจ้า ปิดเทอมนะครับเนาะ ปิดเทอมพี่สาวลงมาเล่นด้วยก็พาไปให้อาหารปลาสวนบางกระเจ้า วิ่งสนุกสนานเลยนะครับเนาะ อากาศดีมากครับเนาะ สายรักธรรมชาติก็แนะนำเหมือนเดิมครับเนาะ สวนบางกระเจ้าสุดยอดมากครับเนาะ ใครชอบปั่นจักรยานก็มาได้เลยนะครับเนาะ มีจักรยานเองมาปั่นก็ใส่ท้ายรถมาเลย หรือถ้าไม่มีก็มีให้เช่าครับเนาะ 40 บาท ปั่นทั้งวันครับเนาะ ไม่จำกัดเวลานะครับเนาะ เช้ายันเย็นเลยก็ได้ อากาศดีมาก แถวพระประแดงครับเนาะ แถวๆ สะพานภูมิพล ใต้ๆ สะพานภูมิพลนะครับเนาะ บรรยากาศดี สายรักธรรมชาติก็แนะนำเหมือนเดิมนะครับ น้องนนท์ชอบมากครับเนาะ ให้อาหารปลา ปั่นจักรยานด้วย ถือว่ามาเที่ยวในแนวทางผู้เล่นในตัวเหมือนเดิมนะครับ เน้นที่แนวทางเหมือนเช่นเคยนะครับเนาะ ก่อนอื่นดูผลดูชุดเต็มของเซียนทวีไปก่อนนะครับเนาะ เซียนทวีให้แต่ต้นงวดเลย ขอแจ้งชุดเต็มก่อนนะครับ วันที่ 1 เดี๋ยวบ่าวสามลงควบคู่ให้นะครับ ลงควบคู่ให้ชุดเต็มกับชุดวัดใจนะครับเนาะ วัดใจ งวดที่แล้วเซียนทวีชุดเต็ม ไอ้ชุดตัดนะครับเนาะ แกให้มา 367 นะครับเนาะ ชุดเม็ดเดียววัดใจลุ้นแสนแตกคือ 367 ตัดเล่นก็ 36 37 67 ก็เข้า 36 63 เต็มเต็ม เป็นตัวเน้นเลยนะครับเนาะ เต็มเต็มเลย เซียนทวีก็แสนแตกครับ แกบอกแสนแตกแล้ว 367 นะครับ งวดที่แล้ว เต็มเต็ม วันนี้ให้ชุดไหนลองลุ้นกันดูครับเนาะ ชุดไหน ชุดเต็มนะครับของเซียนทวีแกให้มาแต่ต้นงวด เลขตาราง 369 38 แต่ก่อนเลขตารางเซียนทวีจะมี 6 ตัวครับเนาะ ตอนนี้เหลือแค่ 5 ตัวนะครับเนาะ กระชับลงครับเนาะ 569 38 นะครับ เลขตาราง บนล่างเด่น 9 รอง 5 นะครับ <coughs> บนล่างเด่น 9 รอง 5 จับคู่ให้ก็ 93 95 96 53 56 58 นะครับ หกคู่ ให้เน้นไปที่ 93 95 96 นะครับ เซียนทวีชอบ 9 นะครับเนาะ เหมือนบ่าวสารคามก็ชอบ 9 เนาะ สามคู่นะครับเนาะ ตัวเน้นขีดเส้นใต้ให้นะครับเนาะ มาชุด 3 ตัวมี 4 ชุดนะครับเนาะ มี 395 396 695 356 4 ชุดนะครับ 4 ชุด 4 ชุดนี้ให้เน้นไปที่ 395 396 นะครับ อันนี้คือชุดเต็มนะครับเนาะ ลงให้ต้นงวดเลย 395 396 เผื่อมีคนตกหล่นยังไม่เห็นคลิปของเซียนทวีเนาะ ก็จะได้เห็นชุดเต็มไปเลย เดี๋ยวบ่าวสามลงควบคู่ให้นะครับ ควบคู่ให้กับชุดตัดนะครับเนาะ แล้วเม็ดเดียววัดใจครับเนาะ เซียนทวีส่งมาให้ วัดใจเลย ถ้าคู่นี้มาแสนแตกเท่านั้นนะครับเนาะ ถ้าคู่นี้มา 395 นะครับ 395 ชุดนี้ชุดเดียวที่เซียนทวีมั่นใจที่สุด เซียนทวีซื้อหมดครับเนาะ แต่ว่าคัดให้สำหรับคนงบน้อยอยากตามเซียนทวีครับเนาะ ชุดนี้แกมั่นใจที่สุดในบรรดาแกให้มานะครับเนาะ 395 นะครับ ก็ตัดเล่นด้วยนะครับ คือ 39 35 แล้วก็ 95 นะครับ 39 35 95 ชุดนี้นะครับเนาะ จัดไปเม็ดเดียว ถ้าใครงบน้อยอยากตามเซียนทวีครับเนาะ ใครไม่เคยถูกหวยก็ย้ำนะครับว่าให้ตามเซียนทวีครับเนาะ ถูกแน่นอนครับเนาะ ปลดล็อกแน่นอน บางคนข้ามปีไม่ถูก แนะนำเลยเนาะ ตามเซียนทวีครับเนาะ ผิดไม่เกิน 2 งวด สูงสุดก็ 3 งวดครับที่ผ่านมา สูงสุด 3 งวด แล้วเข้าส่วนใหญ่จะเข้าตัวเน้นด้วยนะครับเนาะ ตัวเน้น เข้าตัวเน้นเยอะกว่าตัวรองครับเนาะ ที่ผ่านมานะครับเนาะ งวดเมื่อกี้ก็ 93 เอ้ย 6336 เต็มๆ ชุดนี้มาแสนแตกเท่านั้นครับ ไม่ต้องถามว่าถูกเท่าไหร่นะครับเนาะ ถ้าชุดนี้มาเซียนทวีบอกแสนแตกเท่านั้น ก็ใครชอบก็จัดไปเนาะ ไม่ชอบข้ามไปนะครับ ก็แล้วแต่เนาะ คนเราชอบไม่เหมือนกัน บางคนมันก็บอกว่าทำไมไม่เหมือนคนนั้นเลย ไม่เหมือนคนนี้เลย ก็ทำคนละสูตรครับเนาะ บางคนก็ถาม ทำไมไม่เหมือนอาจารย์นั้นเลย ไม่เหมือนเซียนนี้เลยครับเนาะ บางทีทักหลังไมค์คุยสารคามครับเนาะ ก็คนละสูตรกันครับเนาะ งวดก่อนอาจจะชนกันครับเนาะ งวดก่อนบางคนอาจไปเทียบกับอาจารย์อื่น เซียนอื่นชนกันใกล้เคียงกัน แต่พอมางวดนี้ทำไมไม่ชนกันเลย ก็มันคนละสูตรครับเนาะ คนละสูตร เลขตั้งหลัก คูณลบบวกคูณหารออกมา มันก็ไม่ต่าง มันก็ไม่เหมือนกันครับเนาะ งวดก่อนตัวลบตัวบวกอาจจะเหมือนกัน หักลบกลบหนี้แล้วเหลือเท่ากัน เหลือตัวเดียวกัน ก็ชนกันนะครับเนาะ พองวดนี้ไม่ชนก็อย่างที่บอก โจทย์คนละโจทย์ครับเนาะ คนละสูตรคนละโจทย์ เขาบวกลบคูณหาร ตัดตัวดับตัวอะไรออก ประมาณนี้นะครับเนาะ มีเอฟซีทักมาถาม พูดคุยกันหลังไมค์ก็ไม่มีอะไรครับเนาะ คุยกันหลังไมค์ธรรมดา ก็ประมาณนี้ครับเนาะ ครบถ้วนนะครับเนาะ สำหรับทางเซียนทวี ทั้งชุดเต็มและชุดตัดนะครับเนาะ ชุดตัด ชุดคัดใจ ชุดวัดใจเม็ดเดียวนะครับเนาะ ก็ต่อจากคลิปนี้มีเวลาก็ต่อที่ฮานอยให้เอฟซีทางช่องนะครับเนาะ เหมือนเดิม มีเวลาเนาะ ช่วงนี้เอาฮานลาวพัฒ เอ้ย รัฐบาลไทยไปก่อนนะครับเนาะ วันจันทร์หน้าก็ศึกใหญ่ศึกเงินแสนก็จะมาถึงนะครับ อ่ะ ก็ฝากไว้แค่นี้ เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ